สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วครับกับพ่อค้าปาท่องโก๋ในช่องอาทิตย์ CHANNEL นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาตอบคำถามหนึ่งเรื่องนะครับเนาะมาแนะนำกันนะครับ เรื่องที่ท่านผู้ชมถามเข้ามาว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะปล่อยปลาตอนไหนนะครับเนาะท่านผู้ชมถามมาว่า ของท่านผู้ชมนะปล่อยไปปุ๊บ มันไหม้ขึ้นมาเลยนะครับมันดำขึ้นมาเลยเนาะแสดงว่าน้ำมันร้อนเกิน ก็เลยถามมาว่าอยากจะรู้ เนาะแต่พ่อค้าก็ไม่มีเครื่องที่วัดที่ยิงอุณหภูมิเนาะ
ไม่มีประหลอด
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวก่อนที่จะมารับชมกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พ่อค้ากับแม่ค้าด้วยนะครับ แชร์ออกไปเยอะๆเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้ากับแม่ค้านะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่า พ่อค้าจะใช้อยู่2วิธีนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะมาบอก
เดี๋ยวพ่อค้าสับปาท่องโก๋ก่อนนะคะ สับเสร็จแล้วจะได้บอกแนว จะได้บอก ด้วยว่าน้ำมันร้อนแล้ว
อันนี้ พ่อค้า ทำใช้เองนะครับเนาะ มีอยู่2วิธี นี่มาครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะอันนี้ได้ที่ละ ถ้าพ่อค้าแบบทำมานานเนาะพ่อค้าจะรู้ว่า เอาเศษแป้งนะครับแม่ค้าถ่ายนี้นะครับนี่ครับพ่อค้าจะใช้อย่างนี้ ดีด นี่ อันนี้คือได้ละร้อนแล้วนะครับ ร้อนละ นี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือ ใช้เศษแป้งนะครับนี่ครับ สำหรับท่านผู้ชมมือใหม่ ที่ยังไม่ค่อยที่ใช้ไอ้ แป้งโรยยังดูไม่เป็นนะครับใช้เศษแป้งนะฮะ เศษแป้งที่เราตัดอย่างเงี้ยครับ สำหรับมือใหม่ครับปล่อยลงไปเลย เนี่ย นี่เนี่ย เห็นไหมครับได้แล้วครับนี่อย่างนี้ ถ้าปล่อยไปปุ๊บปุ่ม บุ้มบุ้มบุ้มฟูขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยคือแรงเกินนะครับ อันนี้
มันอันดับแรก
ใช่ใช้เศษแป้งนะครับเป็นวิธีดูง่ายๆครับเราใช้เศษแป้งปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยไป
มันจะ
ทอดก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราเปิดไฟแรงไหมน้ำมันร้อนเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวพ่อค้าจะปล่อยแล้วนะครับ
มันจะจมไปก่อนนะคะ
ใช่
ท่านผู้ชม จมเสร็จแล้วสักพักมันก็จะลอยขึ้นนะคะ อันนี้คือความร้อนปานกลางที่ว่าทอดปลานะคะ แต่ถ้าเกิดปล่อยปุ๊บแล้วก็ฟูขึ้นมาเลยนะ ก็คือน้ำมันร้อนมากเกินไปนะคะ อันนั้นปลาจะไหม้เกรียมเร็ว เราก็ไม่แน่ใจว่าข้างในจะสุกด้วยหรือเปล่า
ใช่ ถึงน้ำมันเราร้อนเกินนะครับเราปล่อยอย่างนี้ไปแล้ว เราปล่อยเสร็จนะครับ ให้เขาฟูขึ้นมาอย่างเงี้ย ถึงว่ามันจะร้อนเกินก็ช่างนะครับ พอเราปล่อยเสร็จปุ๊บให้เรามา เบาไฟเลยนะครับเบาไฟให้เหลือไฟค่อนอ่อนเลยนะครับแล้วเราก็รีบมาพลิกนะฮะ อย่างนั้นเขาจะไม่ไหม้นะครับ ถ้าเรารู้ว่าน้ำมันร้อนแล้วเราก็ยังปล่อยให้มันร้อนอยู่อย่างนั้นก็ไหม้เกรียมนะครับดำแน่นอนนะครับ อันนี้มาแนะนำกันนะครับมาแนะนำกัน สำหรับ คนที่ยังไม่เคยนะครับเนาะ สำหรับที่ยังไม่เคยปรับไฟอะไรนะฮะ พ่อค้าจะบอกเลยนะครับว่าการทอดปาท่องโก๋เนี่ย สำหรับของพ่อค้านะครับการทอดปาท่องโก๋เนี่ย มันจะไม่คงที่นะครับอุณหภูมิจะมายิงให้คงที่แบบ80 องศา 70 องศาตลอดเนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่ใช่เหมือนทอดโดนัทนะครับ เนาะ ทอดปาท่องโก๋กับซาลาเปา มันจะไม่มีคงที่อยู่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเราทอดโดนัทเนี่ยเราต้องให้น้ำมันคงที่จริงๆนะฮะ
สูตรของ
ถ้าไม่งั้น เขาจะเกรียมเร็วเขาจะเหลืองเร็วนะครับ พ่อค้าก็ทอดมาหมดแล้วครับของงั้น ที่พ่อค้าถึงพูดได้นะครับกล้าพูด โดนัท นมสดโดนัทอะไร <laughs> นี่นะครับถ้าเรารู้ว่าน้ำมัน เราร้อนไฟเราร้อนเราก็ ลงไปทีแรกปุ๊บมันฟูขึ้นมาเต็มที่แล้วเราก็เบาแก๊สเลยนะครับเบาแก๊สแล้วเราก็มาพลิก
แต่นี้ต้องใช้ความเร็ว
ใช่
ถ้าเกิดเรามัวแต่ชักช้าอย่างนี้มันก็ไหม้อยู่ดีนะคะ
นี่ไหม มัวแต่ ใช่มันก็ไหม้อยู่ดีนะฮะ แล้วเราก็จำเขาไว้คราวนี้ครั้งแรกที่เราทำอ่ะ เราเปิดขนาดนี้น้ำมันเราร้อนขนาดนี้ครั้งที่สองมาเราก็รู้นะครับเรียนรู้ครับมันต้องเรียนรู้ ครับแล้วก็จำไว้ครั้งแรกเราทำยังไง มันไหม้ครั้งที่สองเราก็ต้องปรับปรุงขึ้นมานะครับ ถ้ามารอแต่พ่อค้า <laughs> สอนอย่างเดียวมันไม่ได้มาจับมือกันสอนตัวต่อตัวนะครับเนาะอันนี้พ่อค้าก็มาแนะนำเป็นแนวทางให้ดูนะครับว่าพ่อค้าทำอย่างนี้การ ดูน้ำมันว่ามันร้อนหรือยัง นี่นะครับเศษแป้งที่ปล่อยไปเมื่อกี้นะฮะนี่นะครับ
นี่ก็เป็นสูตรของพ่อค้าเนาะ
ใช่
ส่วนสำหรับร้านอื่นพ่อค้าก็ไม่แน่ใจว่าเขาดูกันยังไงหรือว่าเขามีที่วัดอุณหภูมิหรือเปล่า
ใช่ เขาดูกันยังไง มีที่วัดอุณหภูมิหรือเปล่าอย่างไงหรือเปล่านะครับ
ร้านพ่อค้าก็ร้านเล็กๆเนาะแบบไม่ได้เป๊ะๆๆอะไรเหมือนในสูตรของเขา
ใช่ ถ้าไม่แบบเป๊ะเหมือนร้านใหญ่ๆของเขาก็ ขออภัยด้วยนะครับเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่ว่า ทำเป็นแล้วนะครับเป็นแบบอาจารย์แล้วนะครับเนาะเผื่อผ่านเข้ามาดูก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> พ่อค้าก็ มือใหม่นะครับ เนาะก็มา มือใหม่นะครับ
แนะนำได้เท่าที่ทำเนาะ
<laughs> ใช่พ่อค้าทำยังไงพ่อค้าก็แนะนำอย่างนั้นนะครับเนาะ ไม่มีตลบตะเลงนะครับ
เทซาลาเปาให้ดูหน่อย
ก็ ทอดที่หน้าร้านจริงๆขายที่หน้าร้านจริงๆนะครับ
นี่นะคะ
นี่ซาลาเปา
ซาลาเปานี่ออกจากเริ่มเกรียมแล้วเนาะเพราะว่าไฟมันแรง
เริ่มเกรียมแล้ว ไฟ แรงไปหน่อยนะครับ
ใช้ซาลาเปามันต้อง ใช้ไฟแรงนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ใช้ไฟแรงแล้วก็ นี่ก็คือ เบาไฟเกือบไม่ทันนะคะ มันก็เลยแบบออกเกรียมๆหน่อย
<laughs> ซาลาเปาสูตรของพ่อค้าจะใช้ไฟ กลางค่อนไปทางแรงนะครับไฟแรงนั่นแหละครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้พ่อค้าปล่อยไว้ปุ๊บเมื่อกี้นะครับไฟมันเหมือนจะแรงเกินพ่อค้าก็ผ่อนแก๊สลงเลยนะครับเมื่อกี้เห็นไหมพ่อค้าก้มเข้าไปผ่อนแก๊สนะครับนั่นแหละ อาจจะก้มไปผ่อนแก๊ส นะครับเดี๋ยว เราก็จะมาตักปลาชุดนี้กันนะครับ
อยากให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
นี่นะครับได้แล้วครับเนี่ย ครับ
เหมือน
ลองฝึกฝนดูนะครับเนาะไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ก็มีท่านผู้ชมนะครับถามเข้ามาว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะปล่อยปลาตอนไหนนะครับ ก็ พ่อค้าก็มาแนะนำอยู่2วิธีนะครับที่พ่อค้าทำอยู่เนาะ วิธีแรกคือเอาแป้งนวลดีดลงไป นะครับพ่อค้าจะใช้แป้งนวลนะครับแป้งโรยนี่แหละดีดลงไปพ่อค้าจะรู้เลยนะครับ ว่าน้ำมันของพ่อค้าอยู่ในระดับไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นท่านผู้ชมนี่ ก็แนะนำให้ใช้เศษแป้งครับเศษแป้งลงไปทอดก่อนนะฮะ
เหมือนเราทอดไข่เนาะไอ้พ่อค้า
ใช่ เหมือนทอดไข่
เหมือนเราไม่แน่ใจว่าน้ำมันร้อนหรือเปล่าแล้วก็เอาเหยาะอะไร
เหมือนไข่เจียว ใช่เราก็ยังเอาเหยาะลงไปหน่อยนึงนั่นแหละ
ใช่ค่ะก็จะประมาณนั้น
ประมาณนั่นแหละ ครับ
นี่นะคะก็จะกรอบน่ากินมากเลยอยากให้ได้มากินตอนร้อนๆประมาณนี้เนาะ
ง่ายใช่
น่าอร่อยมากเลย
ถ้าผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนพ่อค้ากับแม่ค้าด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ครับมา เดี๋ยว ผ่อนแก๊สก่อน โอเค ครับถ้าหากว่า เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้ากับแม่ค้าเนาะ ผมเพื่อจะทำคลิป แนะนำกันต่อไปนะครับเนาะมีปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ